น ทายมาสิอยู่ที่นิวพระอาทิตย์สวยมากทุกคนจากตรงนี้จะไปทางไปเชียงใหม่มช.แต่ตรงนี้เป็นนิมมานนะจ๊ะนิมมานเหมินซอย5ทุกคนเดินมาเราก็มองหาว่า ออเร โฮสเทลอยู่ตรงไหนเนาะที่เขาล่ำลือว่าสวยงามนี่ค่ะ ที่นั่งระเบียงก็มีนะฮะทุกคนแล้วก็มีเรคาเฟ่ coffee bar ด้วยนะฮะเป็นแนวแบบว่าชิลๆมากๆเลยแล้วนี่จะมีบรรยากาศที่แบบว่าโอ้ย เลิศอ่ะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเลยเนาะถ้าเกิดเราไปอยู่ในเมืองเก่าย่านท่าแพตรงนู้นก็จะอีกแบบหนึ่งนะทุกคนดูสิ นี่ฮะบรรยากาศเลิศมากจริงๆจะบอกเลยนะเราแอบเดินมาแหละเดินมาจากตรงแถววัดสิงห์อะนะฮะจากวัดดวงดีมาที่นี่ประมาณอุ้ยไม่กี่ร้อยเมตรเองทุกคนประมาณสัก 2,000 เมตรกว่าๆเองนะจะว่าไปไม่ไกลนะทุกคนแต่พอมาเจอเรโฮสเทลก็หายเหนื่อยทุกคนเดี๋ยวไปดูห้องไหมเขาให้ถ่ายไหมห้องน่านอนมากมีห้องทั้งห้องรวมห้องเดี่ยวทุกคน แต่ห้อง เดี่ยวมันเต็มไงทุกคนเข้าใจไหมเราก็เลยได้ห้องรวมก็ได้เพื่อนใหม่สิคะ นะฮะนี่ฮะ สวยงามไหม นี่มะม่วงอ่ะให้ดูมะม่วงนะฮะ ทุกคน นี่ฮะบรรยากาศพนักงานน่ารักมากบริการดีมากค่ะกันเองค่ะ นะฮะสุดยอดมากเลยขอบคุณนะฮะที่ให้เจอโฮสเทลดีๆแบบนี้ทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราเข้าไปเนาะมีเมลกำลังเวฟอาหารกินอยู่ นี่ฮะเราเข้ามานะฮะทุกคน เห็นไหมมีคาเฟ่ นะฮะ น่ารักมาก นี่ฮะทุกคน เลิศไหม บางทีเราถ่ายข้างในไม่ได้นะเป็นความลับไงสังเกตไหมนี่ไง ร้านหรือธุรกิจที่มีรูปพระบรมฉายาลักษณ์แบบนี้ในหลวงรัชกาลที่9ที่10ที่5เนี่ยจะเป็นร้านที่ดีงามจริงๆนะฮะบางคนเนี่ยไม่ได้ว่านะทำเป็นแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะพิสูจน์ตรงนี้ได้เลยว่าเป็นคนที่แบบ เจ้าของธุรกิจต้องจิตใจที่ดีงามมากๆนะฮะจะต้องทำมาค้าขึ้นเนี่ยทุกคนดูสิเลิศมากนะฮะ นี่ฮะทุกคนจะนั่งทานตรงนี้ก็ได้นะฮะหรือจะออกไปหาที่นั่งเล่น หาเพื่อนใหม่ทุกคน นี่นะฮะเราพาไปเดินไหมอันนี้ซอย5นิมมานนะฮะทุกคน เราจะเห็นร้านรวงบรรยากาศทุกคน นะครับ นี่ฮะร้านเกาหลีก็มีญี่ปุ่นก็มานะฮะ ทุกคนฉะนั้นเนี่ยดงของนิมมานนี่จะเป็นแบบทันสมัยใหม่อีกแบบหนึ่งนะฮะ ทุกคนจ๋า เนี่ยฮะดูบรรยากาศกันไปชิลๆนะอุ้ย มะม่วงทำไมดกจังเลยอ่ะ ตอนนี้มันอะไรลิ้นจี่หรอ เนี่ย ลูกมันดกมากลิ้นจี่นี่ ไม่ใช่มะม่วง นะฮะทุกคน เดินชมเมืองนิมมานกันนะทุกคน เห็นไหมร้านอาหารอินเดียก็มี ใช่ไหมครับ แต่เรามาหุ่นนี้เราชิลๆนะเราจะไม่ไปทานอะไรแล้วมื้อค่ำไม่ไหวแล้วเพราะวันนี้ทานทั้งวันเลยทุกคน ทานทั้งวัน สุดๆจริงๆไม่ไหวแล้วจ้ะขอพักนอนอยู่ที่ เรโฮสเทลสบายสบายแล้วพรุ่งนี้ออกแต่เช้านะฮะทุกคน นี่ฮะเริ่มค่ำแล้วก็จะเปิดแล้วฮะอาหารภาคค่ำนะฮะทุกคน จะเห็นว่าเมื่อกี้ที่เราไม่ขึ้นไปถ่ายห้องเพราะว่าเดี๋ยวเราไว้มีโอกาสค่อยถ่ายดีกว่าเพราะจริงๆแล้วการที่จะบอกต่อสิ่งดีๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องโชว์อะไรหมดถูกไหมฮะ เราโชว์ด้านหน้าเราโชว์แค่ว่าจากที่เรามาเที่ยวมาพักเนี่ยเราไปเจออะไรบ้างประมาณอย่างเงี้ยไปกินร้านไหนอร่อยอย่างเงี้ยถูกไหมฮะมันต้องแบบมีน้ำใจไมตรีเส้นทางให้กันไงไม่ใช่แบบว่าเราจะอวยแต่ที่พักว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นึกออกป่ะแต่ปรากฏว่า มันก็น่าเบื่อสิใช่ไหมฮะเราก็ทำ บอกต่อแค่คลิปเดียวถ้าอย่างนั้นถูกไหมจะมาถ่ายใครเขาจะมาดูว่าโอ้ยที่พักดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นึกออกไหมฮะ10คลิปก็ถ่ายแต่ที่พักมันฮะอุปาทิตสิทุกคน ถูกไหมฮะทุกคนแล้วก็ต้องบอกด้วยว่าเส้นทางของความสำเร็จความงดงามของที่พักที่เรามาเยือนเนี่ย มันมีอะไรดีอีกนอกจากที่พักดีๆฉันจะไปถ่ายห้องถ่ายรวงหมดทุกห้องบางทีเราก็เกรงใจนะบางทีมันก็ต้องเป็นความลับไหมถูกไหมฮะแต่ที่เรโฮสเทลเนี่ยถ่ายได้เลยฮะเพราะว่าที่พักเลิศมากสวยมากข้างในน่านอนมากแอร์เย็นฉ่ำมากนึกออกไหม ถูกไหมแต่บางทีเราไปเจอที่พักที่ดีอีกแบบหนึ่งมันก็เป็นเกรดอีกเกรดหนึ่งถูกไหมฮะแต่เราก็ไม่อยากถ่ายอ่ะทุกคน ถูกไหมไม่อยากถ่ายเพราะอะไร ผ้าเช็ดตัวก็ไม่มีอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่เราก็พูดไม่ได้ไงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเราก็เกรงใจอ่ะไปถ่ายเดี๋ยวคนก็ไม่มาพักเข้าไปอีกยิ่งคนน้อยๆอยู่แล้วประมาณอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ไม่กล้าไงฮะทุกคนเนี่ยฮะเราเดินเรื่อยเปื่อยนี่พูดยกตัวอย่าง